โค้ชฝากแชร์วันนี้ครับ จะเอาสามท่าเด็ดนี้มาให้ครับสามท่าเด็ด ต่อไปนี้จะช่วยแก้ปัญหาคนที่มี ท้องแขนหย่อนยานหรือห้อยๆนะครับ บางคนนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ นี่เลยฮะนี่ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เพียงแค่เอาสามท่านี้ไปทำทำได้ทุกที่ทำได้ทุกวันครับ วันละ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ นอนคว่ำลงไป <coughs> ท่านี้ครับท่าแรกให้เล่นแบบนี้ครับ นอนคว่ำลงไปครับ เอาคางไว้ที่พื้นนะครับหงายฝ่ามือขึ้นนะครับ วางดัมเบลไว้ที่ฝ่ามือครับ นะครับ คางไว้ที่พื้นนิ่งๆนะครับแล้วก็เช็คว่ากระดูกสันหลังตรงหรือยัง ยกดัมเบลขึ้นไปนะครับบิดนิ้วก้อยตรง บิดกลับลงแต่พื้นขึ้นเลยนะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง บิด บิดกลับ แต่พื้น ขึ้น บิด บิดกลับลง
สาม
ขึ้น บิด บิดกลับลง
สี่
ขึ้น บิด บิดกลับลง
ห้า
ให้ทำเซตละ สิบห้า ครั้งหรือยี่สิบครั้งนะครับ
หก
ใช้ดัมเบล หนึ่งกิโล
เจ็ด
หรือสองกิโล ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีดัมเบล
แปด
เราก็ใช้ขวดน้ำแทนก็ได้ครับ ทำได้ทุกที่ครับ
เก้า สิบ
ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบครับ ลงแตะพื้นแล้วขึ้นเลยค้างไว้บิดนิ้วก้อยบิดกลับลง
เอ็ด สิบสอง
ขึ้นบิดบิดกลับลง
สิบสาม
ขึ้นให้สุดครับบิด บิดกลับลง
สิบสี่
ขึ้นให้สุดบิดนิ้วก้อยตั้งฉากบิดกลับลง
สิบห้า
ขึ้นบิดบิดกลับลง ท่าที่สองท่าต่อไปครับเอาดัมเบลวางไว้ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเอาฝ่ามือ วางไว้ข้างดัมเบลนะครับ ขาชิดกันนะครับเอาเอวแตะไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็ค่อยๆดันตัวเองขึ้นด้วยแขน พอสุดแล้วเนี่ยก็เหยียดหลังแขนไว้นะครับค้างหนึ่งสองสาม ลงไป อกแตะดัมเบล
สอง
ขึ้น บิดแขนนะครับกดนะครับเหยียดแขนให้ตรงหนึ่งสองแล้วก็ลงครับ ท่านี้ง่ายมากครับ
สาม
ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะฮะใช้น้ำหนักตัวเองนะครับ ค่อยๆขึ้นครับ
สี่
แบบนี้นะครับ ดันตัวเองขึ้นใช้แขนดันตัวเองขึ้นสุดแล้วก็บิดศอกนิดนึงเข้าหาการบีบไว้นะครับหนึ่งสองแล้วก็ลง
ห้า
แบบนี้ครับไป
หก
ฮู้ มาแล้ว
เจ็ด
มันตึงแล้ว
แปด เก้า
ค่อยๆขึ้นนะครับ บิด
สิบ
ขึ้นสุดแขนแล้วก็บีบหลังแขนไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยลงดีมากครับ
สิบเอ็ด
บีบ ลงฮะ
สิบสอง
โอ้
สิบสาม
ขึ้นค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับ
สิบสี่
ยิ่งเราทำเยอะนะครับท้องแขนที่ห้อยก็จะ
สิบห้า
ตึงกระชับได้เร็ววันนะครับ อีกที อู้ และท่าที่สามครับท่านี้จะใช้สมาธินิดนึงนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ นอนหงายครับ ชันเข่าได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดศอกออกขนานกับไหล่นะครับ ศอกออกขนานกับไหล่คืออย่างนี้นะครับไหล่อยู่ตรงนี้ให้ศอกเฉียวไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ บีบดัมเบลหากันนะครับบีบดัมเบลไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงมาที่คางครับ เอาด้านข้างดัมเบลบีบกันนะครับ พอแตะคางแล้วก็ดันขึ้นไปบีบดัมเบลเข้าหากันครับเหยียดแขนอย่างนี้นะครับ ไป
สอง สาม
บีบดัมเบลเข้าหากันขึ้นให้สุดเบียดแขนลง แตะคาง
สี่
ขึ้น บีบดัมเบลหากันตลอดเวลาครับแตะคางขึ้น
ห้า
ดีงาม แตะคางขึ้น
หก
บีบดัมเบลไว้นะครับให้หลังแขนทำงานตลอดฮะ
เจ็ด
ดี ใช้สองโลก็ได้ หนึ่งกิโลก็ได้
แปด
ถ้าไม่มีดัมเบลก็ใช้ขวดน้ำก็ได้นะครับ
เก้า
ตลอดเวลาที่ทำครับค่อยๆหย่อนลง กางศอก ขนานไหล่ให้ได้นะครับ สิบห้าครั้งยี่สิบครั้งทำไปเลยนะครับ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะครับถ้าอยากให้ท้องแขนกระชับเร็วนะครับก็ เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มจำนวนเซตไปนะครับปกติผมก็จะแนะนำสิบห้าครั้งถึงยี่สิบครั้งเนาะถ้าใครได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีแล้วก็แนะนำว่าห้าเซต สามเซตห้าเซตอันนี้คือเบสิกเนาะถ้าใครอยากจะกระชับเร็วกว่านี้ก็ทำได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับดัมเบลที่ใช้เล่นนะครับ เริ่มจากหนึ่งกิโลก่อนนะครับสำหรับสุภาพสตรีเนาะแต่ว่าผู้ชายก็อาจจะใช้สองโลหรือสามโลก็ได้นะครับถ้าไม่มีดัมเบลไม่เป็นไรครับใช้ขวดน้ำก็ได้นะครับให้เริ่มจากเบาๆก่อนนะครับพอแข็งแรงแล้วก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปดีๆแบบนี้คลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้มาให้ฟรีๆนะครับใครที่อยากได้ท่ากระชับส่วนไหน ใครที่อยากได้ท่าออกกำลังกายที่ลดส่วนไหนบ้าง ให้มันกระชับให้มัน firm ให้มันแน่น ก็ขอมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ผมก็จะเอาคอมเมนต์นั่นแหละมาทำเป็นคลิปให้แบบนี้นะครับผม